Yeah. Yeah.
ก่อนคืนพายุน่ากลัว ก่อนเธอ เอ่ยคำร่ำลา อยากขอเธอคำเดียว
กลับมาแล้วค่ะ
อย่ากลับมา อ่ะสรุปกลับมาได้ไหม
อ้าวสรุปให้กลับหรือให้ไม่
<laughs> ตอนนี้มันได้
ให้กลับมา
วันนี้ค่ะเราอยู่กับศิลปินนะคะที่เป็นศิลปินรับเชิญในวันนี้นะคะ Scar Lette ค่ะ
ขอต้อนรับค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มา
ใช่ค่ะอ่ะก่อนอื่นอย่างแรกเลยแนะนำตัวเองทีละคนเลยดีกว่าค่ะ
ผมแนทครับ
แนท
เล่นกีตาร์แล้วก็ร้องประสานครับ
ค่ะ
ผมนัดครับเล่นกีตาร์แล้วก็ร้องนำครับ
ครับผมนี่ครับผมตีกลองครับ
ตีกลองค่ะ
ออนโอเคค่ะ
ครับผมเนตรครับผมเล่นเบสครับผม
และนี่คือหน้าตานะคะของ4หนุ่มในวงที่มีชื่อว่า Scar Lette นั่นเองนะคะได้ยินมาว่าเป็นวงที่แบบว่ามีความคิดลึกซึ้งซับซ้อนเกี่ยวกับวงดนตรีของตัวเองจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์เนี่ยดูไม่น่าซับซ้อนเป็นออกร็อกใช่ไหมคะ
ร็อกครับ
เรียกว่าอะไรคะเต็มๆ
ก็เรียกผมเรียกมันว่า Gothic J-Rock
Gothic J-Rock
ครับผม J-Rock ก็เป็นร็อกญี่ปุ่นอะโกธิกมันก็แบบพวกอลังการอลังการอย่างเงี้ยใส่พวกลาย string คีย์บอร์ดเปียโนหรูๆอะไรประมาณนี้
ประมาณ harmony ซับซ้อนอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ ประมาณนั้น
แล้วอย่างแรกเลยถ้างั้นเมื่อกี้แนะนำตัวเองแล้วเพื่อนๆก็ได้รู้จักแล้วว่าแต่ละคนใครเป็นใครก่อนอื่นอยากถามย้อนกลับไปว่าก่อนหน้านี้ทุกคนทำอะไรกันมาบ้างคะ
ครับ อืม ก็ความจริงตอนเริ่มรวมวง กันตอนแรกก็มีผมกับนี้เนี่ย
ค่ะ
มือกลองเขาไปออดิชั่นเป็น backup ให้ศิลปินครับ แล้วที่เหลือเนี่ยตอนนั้นก็รวมกันสองคนก่อน พอตอนหลังแนชก็เข้ามา
ค่ะ
ก็รู้จักกับศิลปิน
อือฮึ
ก็เลยโดนผมลากเข้าวงมาเรียบร้อยแล้ว ส่วนเนตอีกคนหนึ่งเนี่ย
ผมโดน ท่านมือกลองเขาดึงเข้าไปครับ
คือจริงๆสองคนนี้รู้จักกันก่อนใช่ไหมล่ะคะแล้วเสร็จแล้วก็สองคนนี้ก็คือค่อยโดนครอบงำหรือบังคับอีกทีนึง <laughs> ใช่หรือเปล่าคะเห็นเมื่อกี้หลังไมค์พูดอย่างนี้นะคะ
คือ
แต่ว่านี่อะไร
<laughs> เห็นด้วย
มาเสิร์ฟน้ำเหรอหรืออะไร <laughs> มาเสิร์ฟน้ำมาส่งโพยอะไรแถวนี้ นะถามต่อดีกว่าค่ะ
ครับก็
ก็
จบละ
ประมาณนี้ค่ะประมาณจบพอ
มาอีกทีนึง
<laughs> จบละจบพอดีละ
ดีเลยเหรออ้าวซะงั้นนะคะถามดีกว่าว่าจริงๆแล้วมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
ก็อย่างเมื่อกี้ครับ
เมื่อกี้ค่ะ
อ๋ออย่างเมื่อกี้นะ
เล่าไปแล้ว
แค่นี้เลย
<laughs> ก็เล่าไปเมื่อกี้เลยครับ
แค่นี้เลยไม่มีอะไรมากกว่านี้นะคะ
แค่นี้เลยครับ ครับ
นะแล้วอย่างแรกเลยพอมีการมารวมตัวกันครบแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าดูจากสไตล์แน่นอนคนนี้น่าจะเป็นคนที่นำทีมว่าวงนี้ในวง
อืม
เจร็อก
Scar Lette จะต้องเป็น J-Rock ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
นั่นคือความชอบส่วนตัวเหรอ
ถามอีกอย่างหนึ่งได้ไหมนอกเรื่องเลือกสีผมเองหรือเปล่า
อืม สีผมเปลี่ยนทุกวันนะ
จริงเหรอ
ไม่จริงครับ
คือ
เลือกเอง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 อะตรงคำถาม
เลือกเองใช่ไหมคะเห็นใน
ครับ
MV เป็นสีแบบสีทองขาวๆใช่ไหมคะ
สีทองแล้วก็ไปย้อมทับมา
พรุ่งนี้จะเปลี่ยน
เป็นสีแดง
อ๋อ
เป็นสีอะไรดีคะ
เขียวเขียว
เขียวๆ
ก็ดีค่ะเป็นถือได้ว่าเป็นนำเทรนด์
ไม่ดี
<laughs> เราก็สนับสนุนกันเต็มที่เลยนะเอาสิเอาสิ
นึกว่าจะอหอหมกตาม
นะคะ
อืม
ถามถึงเรื่องของเพลงบ้างดีกว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอยากรู้ว่าเขารวมตัวกันมานานแค่ไหนเพราะดูจากความสนิทสนมแล้วดูเหมือนสองคนนั้นจะ
น่าจะประมาณ40 ปีถึงไหมคะ
<laughs> อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ประมาณนั้น
นานนานไหมคะ
ก็ประมาณปีถึง2 ปีได้ครับ
ปี2 ปี
ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ก็
ใครเจอใครก่อนแล้วก็ไปเกี่ยวมันจากข้างทาง
ความจริงกับผมเจอกับนี้ก่อนครับ
ค่ะ
แล้วตอนนี้แล้วคนนี้เขาก็เป็นเพื่อนศิลปินที่ไป backup ก็เข้ามาส่วนตัวนี้คนสุดท้ายเลยครับ
ค่ะ
ครับผมเด้งเข้ามาสุดท้ายสุดเลย
มาสุดท้าย
อ๋อ
ครับผม
นะคะ
ไม่ต้องทำท่าภูมิใจมากก็ได้
เนี่ย
เฮ้ย